วันนี้ทางด้านเจ้าที่แพทย์และก็พยาบาลจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะก็เดินทางไปดูแลนะคะโดยได้มีการจัดส่งกำลังใจค่ะให้กับนักรบชุดขาวซึ่งก็คือทีมแพทย์พยาบาลซึ่งจะทำหน้าที่นะคะไปดูแลผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสอง ซึ่งวันนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทำพิธีส่งกำลังใจค่ะให้กับบรรดานักรบชุดขาวไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จะต้องไปทำงานในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในบริเวณอาคารติณสูลานนท์ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์โดยความร่วมมือจากโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดสงขลาซึ่งทั้งจากโรงพยาบาลของรัฐและก็เอกชนค่ะโดยศูนย์แห่งนี้จะใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีอาการดีขึ้นจากโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดสงขลาที่ยังคงจะต้องพักฟื้นให้หายขาดจากโรคนี้ ทั้งนี้ในเพจของคณะแพทยศาสตร์วันนี้นะคะก็ได้มีการลงภาพชุดพิธีในการส่งกำลังใจให้กับนักรบชุดขาวนะคะและก็มีการเขียนคำบรรยายให้กำลังใจกับบรรดาทีมแพทย์พยาบาลเจ้าที่ที่จะเดินทางก็นี่เป็นบรรยากาศของท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์นะคะท่านนายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์วันนี้พร้อมด้วยเจ้าที่ทีมแพทย์พยาบาลค่ะก็ขึ้นรถรับส่งของคณะแพทย์นะคะเพื่อจะเดินทางไปทำหน้าที่ในการดูแลผู้ที่จะต้องพักฟื้นอยู่ในศูนย์บริบาลผู้สูงอายุภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่ก็เป็นเสียงปรบมือให้กำลังใจกับเจ้าที่แพทย์พยาบาลทุกคนนะคะเนื่องจากว่าทั้งหมดนี้ค่ะจะต้องทำงานนะคะดูแลสุขภาพของผู้ที่พักฟื้นเป็นเวลาสิบห้าวันต่อเนื่องค่ะแล้วก็เมื่อดูแลครบสิบห้าวันถึงจะได้พักแต่ในช่วงเวลาที่พักก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับไปพักอาศัยร่วมกับบุคคลอื่นในครอบครัวได้นะคะจะต้องไปพักเพื่อดูแลตัวเองในจุดที่ปลอดภัยและก็เพื่อสังเกตอาการว่าปลอดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมีการรับเชื้อมาจากผู้ป่วยนะคะที่ไปพักรักษาตัวในการพักฟื้นอยู่ในศูนย์บริบาลผู้สูงอายุหรือไม่ซึ่งถือได้ว่าเป็นความเสียสละของบรรดาทีมแพทย์พยาบาลทุกคนนะคะที่จะต้องห่างครอบครัวไปทำหน้าที่ในการดูแลผู้ที่พักฟื้นภายในศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ นอกจากนี้วันนี้ทางด้านของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็ยังฝากเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมการบริจาคเครื่องมือและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะสำหรับผู้ป่วยพักฟื้นในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองค่ะโดยสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์บ่มเพาะคนดีสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งศูนย์ดังกล่าวนี้นะคะก็จะใช้เป็นสถานที่ในการพักฟื้นสำหรับผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้วค่ะแต่ก็ยังต้องให้กักตัวภายใต้การดูแลของแพทย์อีกหนึ่งเดือนซึ่งคุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะต้องการร่วมการบริจาคทั้งเงินอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องอุปโภคนะคะก็สามารถที่จะไปบริจาคได้ค่ะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์หรือจะบริจาคเงินนะคะผ่านบัญชีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองสู้ภัยโควิดเลขที่บัญชี ห้าหกห้า สามศูนย์สอง หกหนึ่งสองศูนย์ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินซึ่งการที่โอนเงินเข้าช่วยเหลือในมูลนิธิดังกล่าวนะคะสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่งานสิทธิประโยชน์ผู้ป่วยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ หก แปด ก็ได้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลเจ้าที่ทุกคนนะคะ ที่ถือว่าเป็นบุคคลเสียสละไปดูแลผู้ป่วยที่ต้องพักฟื้นในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองทุกท่านค่ะ